นะครับมาดู เหรียญกันก่อนนะครับเหรียญ5 บาท ปี30นะครับ พ่อหลวงรัชกาลที่9ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทที่หายากนะครับ เขียนด้านหน้าว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เขียนด้านหลังว่ารัชกาลที่9นะครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับจะเป็นพ.ศ.อะไรนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเจนนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ปี30นะครับ ที่ เขาเล่นกันแพงๆน่าจะเป็นปี 2524 24 หรือ 42 นะครับ24น่าจะเป็น24แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญปกติ แต่ปกติก็หายากเหมือนกันนะครับ ปี30ไม่ชัดเจนเลยนะครับ เหรียญ5 บาทสุวรรณหงส์ เหรียญที่หายากทุกวันนี้ ไม่มีนะครับเพราะเก็บหมดแล้ว นี่ด้านหลังนะครับ แต่เหรียญก็ไม่สึกเท่าไหร่แต่ โทรศัพท์มันไม่ชัด นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ5 บาท ตรงลายนี้ก็ มี ทองแดง นะครับ โทรศัพท์นี่ก็เอาดีไม่ได้นะครับ <laughs> เวลาถ่ายมองอะไรก็ไม่เห็น ปี30นะครับ เหรียญที่หายาก ทุกวันนี้ไม่มีหรอกครับเพราะเก็บหมดแล้ว ที่เขาซื้อแพงๆเป็นล้าน2 ล้านก็น่าจะเป็นปี 2524 นะครับ หรือเป็นปี 24 ตัวนี้เป็นปี 30 นะครับ 530 ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ